ใคร
เออแล้วทุกคนอยู่ในความสงบ
คือ
เพลงแบบนี้มันเข้าไปในในเส้นเลือดเลยชอบ
มันทางเพลงบ้านเขา
เออ
คุณจะมาอะไร
เพลงบ้านเขาแล้วน้องชอบไม่ได้หรอ
เออ
เดี๋ยวคุณแฟรงก์ก็ดำเนินรายการ
ก็ให้น้องรู้ไปแล้วว่าทุกคนนั่งนิ่งแล้วกูไปขนาดนั้นกูไปขนาดนั้น
คนจะเอาอ่ะ
ก็แล้วแต่เพราะว่าพี่เนี่ยออกหน้าตาขนาดนี้ไม่เลือกกูก็แล้วแต่
เอาล่ะพี่ไม้ครับพี่ไม้ครับ ถ้าจะให้เจมส์ร่วมทีมพี่ไม้นี่ต้องมีอะไรต้องปรับปรุงก่อนเข้าทีมไหมครับ
คือก็ยังมีนิดนึงนะครับกับสำเนียงนะฮะอาจจะติดภาคกลางนิดนึงนะครับแต่ว่า
อ้าวคนที่ไหนเนี่ย
ซุ้มเสียงเอกลักษณ์นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว
พี่ฝนเห็นร่องเสียงของน้องเจมส์เห็นทุกร่องแล้ว
ฮะร่องเสียงหรือร่องอะไรคะ
ร่องเสียงค่ะ เห็นร่องเสียงหมดแล้วนะคะพี่ฝนรู้ศักยภาพของน้องเจมส์และรู้ว่าควรจะดันตรงไหนของน้องเจมส์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น
มีทั้งร่องมีทั้งดันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็ก็บอกให้รู้ว่าพี่ฝนรู้ตัวตนของเจมส์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าพี่ฝนจะปรับปรุงเรื่องอะไรต้องมาเข้าทีมพี่ฝนก่อน
เอ่อตอนออกมาแวบแรกปุ๊บแต่ก็แอบแอบแอบหวังอยู่ในใจว่าเฮ้ย เขาจะต้องเลือกเพลงที่แบบเป็นหมอลำแบบขนานแท้หรือแบบไอ้แบบลึกๆอ่ะ
ลำตอนไม่เสริมดั้งอ่ะคือลำแบบดั้งเดิม
ลำแบบดั้งเดิมไม่ใช่ดั้งใหม่นะคะ
นั่น
แหละมีความรู้สึกว่ามันเขาเรียกลำอะไรนะพี่
มีลำกลอนมีลำประตูลำหน้าต่าง
นี่ นี่ไม่ต้องมาฟ้องมึงหนักกว่าเขาเยอะ
อ๋อเหรอ
ฟ้องพี่ด้วยเหนื่อย
ต้องปรับปรุงอะไรอีกไหม
ถ้าเจมส์ร้องเพลงต้องเป็นหวานจังหวะแล้วโหนโหนเสียง มันน่าจะใช่
ถ้าหนูไปอยู่ทีมตาเท่าเนี่ยนะฮะ เอาพ่อแก่ หนูก็จะอีสานแบบอีสานประยุกต์ไปเลยอ่ะเขาก็จะให้หนูลำโนราด้วยร้องเพลงอีสานด้วย
เดี๋ยวคือ คืออย่ามายุ่งกับพี่สิ คือพี่เลือกของพี่เองได้
ถ้าเออถ้าเข้าทีมพี่ต้องทำอะไร
เชียร์ให้เขา
เข้าทีมพี่เหรอน้องมีทุกอย่างครบหมดแล้ว หน้าตาดีด้วย
กุหลาบแดง
อันนี้เสียงได้แต่หน้าไม่ผ่าน ก็เลือกดูกันแล้วกันเอางี้
ไม่น่า
เจมส์
เลย
ทุกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชอบหมดแต่มีใครออกหน้าออกตาแล้วหน้าด้านอย่างพี่เราขึ้นไปเต้น แล้วแต่มึงได้เจมส์
เดี๋ยวถ้าไม่กดเลือกกูตบให้หัวทิ่มเดี๋ยวตบให้หัวทิ่มเดี๋ยว
เขามีของ เขาเป็นคนมีของของดีแล้วใหญ่ด้วย
พี่ไม่เคยเห็นมุมนี้เขาเลย
มุมที่งดงาม
แล้วแต่คิดอะ แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่เจมส์นะแล้วแต่เจมส์
เจ้าสำนักทั้งห้าท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกเจมส์จตุรงค์เข้าร่วมสำนักของตัวเองแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นไม่มีใครเลือกเขาเลย เขาคนนี้กลับบ้านทันทีชวดเงินหนึ่งล้านบาทครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเจ้าสำนักทั้งห้าท่าน ตัดสินใจครับ เจมส์จตุรงค์หมอลำคนนี้หมอลำตัวท็อปผู้เกริกไกรขวัญใจลูกอีสาน จะถูกเลือกจากเจ้าสำนักคนไหน
วินาทีตัดสินชะตาของหมอลำคนนี้ที่มาวาดลวดลายอย่างสุจริตต้องมาดูแล้วครับว่าจะมีเจ้าสำนักคนไหนกดเลือกหรือไม่
ตัดสินใจครับ
ก็มี ลุ้นอยู่ในใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมีพี่ไฮ
แม้ตอนร้องอาจจะดูเหมือนเจ้าสำนักถูกใจอยู่ไม่น้อยแต่จากวินาทีนี้หากเจ้าสำนักเกิดความไม่แน่ใจและไม่มีใครกดเจมส์คงต้องกลับบ้านไปพร้อมความผิดหวัง จะมีใครกดหรือไม่ ลุ้นกัน ว่างหน้า ในสำนักหรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเจ้าสำนักทั้งห้าท่าน ตัดสินใจครับ ตัดสินใจครับ คุณฝนธนสุนทร พี่ไฮ พี่ไฮ
ก็มันไม่ใช่ทางพี่
อ้าวก็ไหน
แล้วพี่จะมาไล่ลำอะไรบนเวที
โอ้โหคุณดนตรีกินใจขนาดนั้นนั่งเฉยๆกับบ้าแล้ว
เอาละครับและเจมส์จตุรงค์ครับเป็น ผู้ร่วมสำนักคนแรกของเจ้าสำนักฝนธนสุนทร
และตอนนี้เจ้าสำนักฝนก็เปิดรับเจมส์เป็นศิษย์คนแรกแล้วต้องมาดูเลยครับว่าที่นั่งที่เหลือในสำนักนี้จะเป็นของใคร
โอ้ พี่ฝน
เห็นเขามาโดยตลอด
อ่าฮะ
เห็น ทุกร่อง พวกคุณพลาดของดีแล้วล่ะค่ะ
นี่ นี่ คนต่อไปผมอยากให้พี่ฮายครับ จับตามองครับ